สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเช้า วันนี้เรามารดน้ำผักกันนะครับผม เดี๋ยวพอรดน้ำผักเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราก็จะไปออก กำลังกายกันนะครับผม นี่รดน้ำผักรดน้ำแตงโมน้องฟ้าใสก่อนนะครับผมฮะ ชีวิตแล้วก็ วันนี้จะไปวิ่งออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะครับผมให้กำลังกาย เราแข็งแรง ครับผมเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันนะครับวันนี้ เพราะว่า บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับผมวันนี้จะวิ่งสัก สามสี่ รอบก็พอเนาะครับผมไม่ต้องวิ่งเยอะ เพื่อสุขภาพของเราเองนะครับผมไม่ต้องไป หาที่ไหนหาได้จากตัวเองทั้งนั้นเลยครับผมครับ โอเคครับเดี๋ยวไปก่อนนะ มีกาแฟด้วยนะครับผมจะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากลุงยามกันนะครับที่ หน้าหมู่บ้าน ครับผม ลุงยาม กาแฟครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ไปต่อละ เหนื่อยละ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวขอหยุดถ่ายคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวขอวิ่งจริงจังก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ เหนื่อยแล้วครับผม ครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ดูคลิปแล้วก็ติดตามและให้กำลังใจนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะหาคลิปใหม่ๆมา มาให้เพื่อนๆได้ดูอีก นะครับผมครับวันนี้สวัสดีครับผมเหนื่อยละ